ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงที่มาของสมการวงรีกันนะคะ ซึ่งบทนิยามของวงรีกล่าวว่า วงรีคือเซตของจุดทั้งหมดในระนาบ ซึ่งผลบวกของระยะทางจากจุดใด ๆ ในเซตนั้น ไปยังจุดที่ตรึงอยู่กับที่ทั้งสองจุดจะมีค่าคงตัว โดยค่าคงตัวนี้ต้องมากกว่าระยะห่างระหว่างจุดที่ตรึงอยู่กับที่ทั้งสองจุด เรียกจุดที่ตรึงอยู่กับที่ทั้งสองจุดนี้ว่าโฟกัสของวงรี โดยเราจะกำหนดให้จุดที่ตรึงอยู่กับที่ทั้งสองจุดนี้ แทนด้วยจุด เอฟ หนึ่ง และจุด เอฟ สอง ดังนั้นระยะทางจากจุด P ไปยังจุด เอฟ หนึ่ง บวกกับระยะทางจากจุด P ไปยังจุด เอฟ สอง จะต้องเป็นค่าคงตัว โดยที่ค่าคงตัวนี้จะต้องมากกว่าระยะห่างระหว่างจุดที่ตรึงอยู่กับที่ทั้งสองจุด ซึ่งก็คือระยะทางจากจุด P ไปยังจุด เอฟ หนึ่ง บวกกับระยะทางจากจุด P ไปยังจุด เอฟ สอง จะต้องมากกว่าระยะทางจากจุด เอฟ หนึ่ง ไปยังจุด เอฟ สอง นั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหาที่มาของสมการวงรีกันนะคะ โดยเราจะกำหนดให้โฟกัสอยู่บนแกน x โดยที่ เอฟ หนึ่ง มีพิกัดเท่ากับลบ ซี ศูนย์ และ เอฟ สอง มีพิกัดเท่ากับ ซี ศูนย์ ซึ่งจุดกำเนิดจะอยู่กึ่งกลางระหว่างโฟกัสทั้งสอง ซึ่งก็คือจุด O นั่นเองค่ะ และผลบวกของระยะทางจากจุดใดๆบนวงรีถึงโฟกัสทั้งสองจะมีค่าเท่ากับ สอง เอ หน่วย ซึ่งก็คือระยะทางจากจุด P ไปยังจุด เอฟ หนึ่ง บวกกับระยะทางจากจุด P ไปยังจุด เอฟ สอง จะมีค่าเท่ากับ สอง เอ หน่วยนั่นเองค่ะ โดยที่ c จะต้องมีค่ามากกว่า ศูนย์ แต่น้อยกว่า a ดังนั้นถ้าจุด P ที่มีพิกัด x y เป็นจุดใดๆบนวงรี เราก็จะสามารถหาที่มาของสมการวงรีได้ดังนี้ค่ะ จากบทนิยามของวงรีก็จะได้ พี เอฟ หนึ่ง บวก พี เอฟ สอง เท่ากับ สอง เอ โดยระยะทาง พี เอฟ หนึ่ง เราก็จะสามารถหาได้จากสูตรการหาระยะห่างระหว่างจุดสองจุด ก็จะได้ระยะทาง พี เอฟ หนึ่ง เท่ากับพิกัดของจุด P ซึ่งก็คือ x y ลบพิกัดของจุด เอฟ หนึ่ง ซึ่งก็คือลบ ซี ศูนย์ ก็จะได้ พี เอฟ หนึ่ง เท่ากับรากที่สองของ เอ็กซ์ สอง ซึ่งก็คือ x ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง ซึ่งก็คือลบ c ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y สอง ซึ่งก็คือ y ลบ y หนึ่ง ซึ่งก็คือศูนย์ ก็จะได้เป็น y ลบศูนย์ ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับระยะทาง พี เอฟ สอง ซึ่งระยะทาง พี เอฟ สอง ก็จะหาได้จากพิกัดของจุด P ซึ่งก็คือ x y ลบพิกัดของจุด เอฟ สอง ซึ่งก็คือ ซี ศูนย์ ก็จะได้ พี เอฟ สอง เท่ากับรากที่สองของ เอ็กซ์ สอง ซึ่งก็คือ x ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง ซึ่งก็คือ c บวก y สอง ซึ่งก็คือ y ลบ y หนึ่ง ซึ่งก็คือศูนย์ ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ สอง เอ ลบชนลบกลายเป็นบวกก็จะได้ รากที่สองของ x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกด้วยรากที่สองของ x ลบ c ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ สอง เอ จัดรูปสมการ ย้ายรากที่สองของ x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสองไปลบ ก็จะได้รากที่สองของ x ลบ c ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ สอง เอ ลบ รากที่สองของ x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง ยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการเพื่อกำจัดรากที่สองก็จะได้ x ลบ c ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบศูนย์ ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ สอง เอ ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะได้เป็น สี่ เอ กำลังสอง ลบด้วย สี่ เอ คูณด้วย รากที่สองของ x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกด้วยหลังกำลังสองซึ่งก็คือ x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง x ลบ c ทั้งหมดยกกำลังสองอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ก็จะได้ x กำลังสอง ลบสอง เอ็กซ์ c บวก c กำลังสอง y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสองอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ก็จะได้เป็น y กำลังสองเท่ากับ สี่ เอ กำลังสอง ลบ สี่ เอ คูณด้วย x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสองอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ก็จะได้เป็นบวก x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ซี บวก c กำลังสอง y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสองอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ก็จะได้เป็นบวก y กำลังสอง จากตรงนี้เราก็จะสามารถตัดตอนพจน์ที่มีค่าเท่ากันได้ก็จะได้เป็น c กำลังสองตัดกับ c กำลังสอง y กำลังสองตัดกับ y กำลังสอง x กำลังสองตัดกับ x กำลังสอง ก็จะได้ ลบสอง เอ็กซ์ ซี เท่ากับ สี่ เอ กำลังสอง ลบ สี่ เอ คูณด้วยรากที่สองของ x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก สอง เอ็กซ์ ซี พจน์นี้ลบอยู่ย้ายไปบวกก็จะได้เป็น สี่ เอ คูณกับรากที่สองของ x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ สี่ a กำลังสอง บวก สอง เอ็กซ์ ซี ลบ สอง เอ็กซ์ ซี ลบอยู่ย้ายไปบวกก็จะได้เป็นบวก สอง เอ็กซ์ ซี สอง เอ็กซ์ ซี บวก สอง เอ็กซ์ ซี ก็จะเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ซี ก็จะได้เป็น สี่ เอ คูณกับรากที่สองของ x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ สี่ เอ กำลังสอง บวก สี่ เอ็กซ์ ซี สี่ เอ็กซ์ ซี ก็จะขอเขียนเป็น สี่ ซี เอ็กซ์ จากสมการนี้ก็จะสามารถตัดสี่ได้ก็จะได้เป็น a คูณด้วยรากที่สองของ x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกด้วย y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ a กำลังสองบวก ซี เอ็กซ์ ยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการเพื่อกำจัดรากที่สองก็จะได้เป็น a กำลังสอง คูณด้วย x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง a กำลังสอง บวก ซี เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสอง x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสองอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ก็จะได้ a กำลังสอง คูณด้วย x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ซี บวก c กำลังสอง บวก y ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสองอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ก็จะได้บวก y กำลังสอง เท่ากับ a กำลังสองบวก ซี เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสองอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ก็ได้เป็น a กำลังสี่บวก สอง a กำลังสอง ซี เอ็กซ์ บวก c กำลังสอง x กำลังสอง คูณ a กระจายเข้าไปในวงเล็บก็จะได้ a กำลังสอง x กำลังสอง บวก สอง a กำลังสอง x c บวก a กำลังสอง c กำลังสอง บวก a กำลังสอง y กำลังสอง เท่ากับ a กำลังสี่บวก สอง a กำลังสอง ซี เอ็กซ์ บวก c กำลังสอง x จากสมการนี้ก็จะสามารถตัดทอนพจน์ที่มีค่าเท่ากันได้ก็จะได้เป็น สอง a กำลังสอง เอ็กซ์ ซี ตัดกับ สอง a กำลังสอง เอ็กซ์ ซี จะได้เป็น a กำลังสอง x กำลังสอง บวก a กำลังสอง c กำลังสอง บวก a กำลังสอง y กำลังสอง เท่ากับ a กำลังสี่บวก c ยกกำลังสองคูณกับ x กำลังสองก็จะขอเขียนเป็นบวกด้วย x กำลังสอง คูณ c กำลังสอง จัดรูปสมการก็จะได้เป็น a กำลังสองคูณกับ x กำลังสองลบ c กำลังสองคูณกับ x กำลังสองบวก a กำลังสองคูณกับ y กำลังสองเท่ากับ a กำลังสี่ ลบด้วย a กำลังสองคูณกับ c กำลังสองกำหนดให้เป็นสมการที่หนึ่ง และจากที่เราได้กำหนดให้ c มีค่ามากกว่า ศูนย์ แต่น้อยกว่า a ก็จะได้จาก c มีค่ามากกว่า ศูนย์ แต่น้อยกว่า a ดังนั้น a กำลังสองลบ c กำลังสองก็จะมากกว่า ศูนย์ จากสมการที่หนึ่งก็จะได้จาก a กำลังสอง x กำลังสองลบ c กำลังสอง x กำลังสองมี x กำลังสองเป็นตัวร่วมดึง x ออกมาก็จะได้เป็น x กำลังสองคูณอยู่กับ a กำลังสองลบ c กำลังสองบวก a กำลังสองคูณกับ y กำลังสอง a ยกกำลังสี่ลบกับ a ยกกำลังสองคูณ c กำลังสองมี a กำลังสองเป็นตัวร่วมดึง a กำลังสองออกมาก็จะได้เป็น a กำลังสองคูณอยู่กับ a กำลังสองลบ c กำลังสองหารด้วย a กำลังสองคูณกับ a กำลังสองลบ c กำลังสองทั้งสมการก็จะได้เป็น x กำลังสองหารด้วย a กำลังสองบวกกับ y กำลังสองหารด้วย a กำลังสองลบ c กำลังสองเท่ากับหนึ่งกำหนดให้เป็นสมการที่สองต่อไปเราก็จะกำหนดให้ b กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบ c กำลังสองก็จะได้ให้ให้ b กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบ c กำลังสองโดยที่ b จะต้องมีค่ามากกว่าศูนย์เนื่องจาก b กำลังสองน้อยกว่า a กำลังสองจะได้ b มีค่าน้อยกว่า a ดังนั้นจากสมการที่สองก็จะได้ x กำลังสองหารด้วย a กำลังสองบวกกับ y กำลังสองหารด้วย a กำลังสองลบ c กำลังสองซึ่ง a กำลังสองลบ c กำลังสองมีค่าเท่ากับ b ก็จะได้เป็น y กำลังสองหารด้วย b กำลังสองเท่ากับหนึ่งเมื่อ a มากกว่า b ดังนั้นสมการวงรีก็จะเท่ากับ x กำลังสองหารด้วย a กำลังสองบวก y กำลังสองหารด้วย b กำลังสองเท่ากับหนึ่งเมื่อ a มีค่ามากกว่า b ค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับที่มาของสมการวงรีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ